เรียบร้อย หลุด โอ้ย นี่วางสายไฟแล้วก็ดีครับ โอ้ นกตัวนี้ใจคักครับ หลุดแล้วยังเข้าไปอีก เดี๋ยวเจอคอนสองครับ คอนสองเรียบร้อยครับ คอนแรกหลุด หลุดอีกซะละ มาเบิ่งนกตัวใจๆ กันนะครับ มันเป็นจั่งใด มื้อนี้แต้มสี่ครับ นกตัวนี้ถือว่าเด็ดครับ เดี๋ยวหาหมองว่างกันครับ คอนแรก พาดหมุนออกมา ไปจับสายไฟเข่าค้อนสองอีกเสยครับ มีรถมาครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรถเพิ่นเลื่อยไปก่อนครับ นกใจใจนี่มันเป็นยังไงเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ ใจเด็ดครับนกตัวนี้ ต่อนกเขาครับ
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
เอาตัวดิ
โอเคครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ โอ้มีหมูว่างครับ
อุ้ยเต็มเลย สองตัว
มีเสียงดีๆบ้างไหม
มันส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ยิงไง
นู่นเขาต่อ ฟังเสียงดีๆบ้างก็ว่า
มันไม่ค่อยได้ยินครับ
เอา
อยู่ไกลนิดนึง
ต่อวัดดวงว่ากันเถอะ
ครับ
โอ้ต่อวัดดวง
เสียงไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่
ชอบนั่นแหละชอบ สามกุ๊กเงี้ยนะ
โอ้ หายากอยู่เลยครับ
หาสามกุ๊กอยู่ กุ๊กเดียวกุ๊กเดียวมีเยอะแล้ว เลี้ยง
เลี้ยงอยู่เหมือนกันเหรอครับ
นะ
เลี้ยงอยู่เหมือนกันเหรอ
โอ้ยบานบานบานเลย
โอ้
อ้าว
ผมชอบเลี้ยง
อยู่นี่ไหมครับหรือว่าอยู่ที่ไหน
ผมอยู่นครนายก
โอ้
ดีมาปลูกต้นไม้ที่นี่
อุ้ยเขาใช้โทรศัพท์นะ อืม
โอ้ นี่ต่อไปขายหรือไปต่อ
ต่อลง YouTube ครับ
ต่อลง YouTube
ใช่ ขายด้วยแล้วก็นี่ด้วยครับฝึกทำนกต่อขายนกเชลยด้วย
โอ้ ผมก็อยู่ในชมรมเขาเหมือนกันแต่ผมเลี้ยงอย่างเดียว
นะครับ
ต่อไม่เป็น ไก่สามกุ๊ก
ริวตันหายากนะครับ โอเคครับนี่ครับ แต้มนี้ติด สองรอบนะครับนี่ติดคอนหนึ่งหลุด
เหรอ
แล้วก็หมุนออกมาแล้วก็มาเหยียบอีกคอนหนึ่ง
โอ้โหรุ่นแล้วก็มันโดนไปเหยียบอีก
ใช่มาเหยียบอีกข้างหนึ่งงั้นไม่ได้
เรียบร้อยเลย แม่ไม่งั้นเรียบร้อย
นะครับแต่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กเหมือนคล้ายๆตัวเมียแต่ไม่ใช่ครับคล้ายๆตัวเมีย
คิดว่าตัวเมียตัวผู้ตัวนี้
น่าจะตัวผู้ครับ
มันเขาดูยังไงดูที่ตะเกียบเหรอ
มันดูตะเกียบด้วยดูสอตาด้วยแล้วก็ดูรูปลักษณ์หัวมันอะไรหลายๆอย่างครับ
ส่วนประกอบหลายอย่าง
ใช่ดูหลายอย่าง
ผมก็ดูตะเกียบอย่างเดียวเลย
บางคนก็ดูตะเกียบผมก็ดูตะเกียบบางทีก็ตัวผู้ห่างก็มีบางทีก็ตัวเมียชิดก็มีเพราะว่าบางทียังไม่ไข่ครับ
เออ
ถ้าเขาไข่หลายๆรอบแล้วเขาจะเริ่มห่างออกเรื่อยๆ
แล้วจะห่าง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ผมทางนั้นดูตะเกียบอย่างเดียว
ต่อใกล้บ้านพี่เขาครับ <laughs> พี่เขาก็เลยมาถามว่าชอบเลี้ยงเหมือนกัน
อืม
โอเคครับ